ดีเทลอะไรเลยนะ uh huh, uh huh. บคือเป็นกฎหมายที่ต้องการที่จะบอกว่าให้มีองค์กรหนึ่งขึ้นมา uh huh. ที่เราเรียกว่าซูเปอร์บอร์ดแล้วกันง่ายๆภาษาชาวบ้านแล้วกันเ,ออเป็นคนกําหนดหมดเลยตอนนี้คุณเก่งทราบหรืออย่างว่าเ,ออเขาจะตั้งกี่แหง่งตั้งที่ไหนหลักเกณฑ์นในการที่จะให้เป็นอย่างไรเพราะเขาไม่มีประมูลนะครับเขาให้ เป็นใบอนุญาตเลยเอาห<า> <5, 000 S 1> ้าพันล้านเ,เออห้าพล้านได้ไปเลยแล้วเก็บปีละ1,000ล้านซึ่งหนึ่งแห่งเราได้รายได้30ปีรายได้เข้ารัฐแค่3 5มหมื่นห้ถึงสามหมแค่นี้เองครับนะแล้วขายเป็นใบๆแล้วไม่รู้จะขายกี่ใบจะตั้งที่ไหนบ้างกฎเกณฑ์เป็นยังไงการที่จะควบคุมไม่ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบประชาชนโดยรวมไม่ติดการพน,นันจะ มีการเอาจริงเอาจังเรื่องการจับกลุ่มเ,เว็บต่างๆที่ผิดกฎหมายหรือบ่อนที่ผิดกฎหมายหรือการทีเ่เมื่อเปิดถูกกฎหมายแล้วแล้วยังมีการกระทําผิดกฎหมายแฝงอยู่ในนั้นเนี่ยจะทํำยังไงไม่ได้มีอะไรที่เขียนอยู่ในนั้นเลยเขียนแค่ว่าเขียนน้อยมากแต่วัตถุประสงค์ใหญ่คือให้มีซปเปอร์บรอดขึ้นมาซปเปอร์บ่์ดจะกําหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่าง แล้วที่ร้ายไปกว่าน,นั้นคือเงินที่ได้จากรายได้จากเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ไม่ว่าจะ6กแห่งแปดแห่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ใช่ส่งคัังนะส่งไปที่ซูเปอร์บอร์ดชุดนี้แล้วซูเปอร์บอร์ดชุดนี้จะเป็นคนตัดสินเองว่าจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างนี่มันคือสาระสำคัญนะว่าหนึ่งกฎเกณฑ์ที่คนจะได้เพราะคุณไม่มีประมูลกฎเกณฑ์คืออะไรที่จะได้ผลดี ที่ประเทศจะได้รับการที่จะป้องกันผลเสียารายได้ที่เกียดเก็บทั้งหมดมันควรจะอยู่ในตัวกฎหมายนะไม่ใช่ไปให้เป็นอำนาจซุปเปอร์บอร์ดวันนี้ถ้าผ่านคอรมอแล้วแล้วไปผ่านสภา,าแล้วสภา,าผ่านซึ่งผ่านแน่เพราะเสียงเยอะเหลือเกินครับมันเท่ากับตีเช็คเปล่าให้อำนาจซุปเปอร์บอร์ดไปกำหนดแล้วซุปเปอร์บอร์ดใครตั้งนะักการเมืองตั้งรู้สึกว่า นายกจะนั่งเป็นประธานไหมอยู่ภายใต้นักการเมืองทั้งหมดผลประโยชน์จะตกกับใครล่ะนะแล้วอันเนี้ยจะเสี่ยงด้วยซ้ําไปที่จะทําผิดกฎหมายคือคุณหญิงมองว่าติดตารางกันี่คือการตีเช็คปากเพราะว่าเรายังไม่เห็นรายังไม่รายละเอียดเลยนะเก่งเห็นไหมล่ะไม่มีครับลไม่มีไมม่ีอะไรอะรโยนไปซุเปร์บอรดหมดครับอ่จะทําที่ไหนทําแบบไหนยังไงเรายังไม่เห็นความเสียหายกับคนไทยยังไงไม่มี ไม่มีเลยให้เป็นอำนาจซุปเปอร์บอร์ดเงินได้มาไม่ต้องส่งกระทรวงกันคลังครับส่งซุปเปอร์บอร์ดแล้วซุปเปอร์บอร์ดจะตัดสินใจเองว่าเงินจะทานมาอะไร,รนะนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าถ้าสภาผ่านมันคือตีเช็คเปล่าแล้วประชาชนก็ควรจะต้องมีสิทธิ์คืออย่าปล่อยให้อ,อย่าปล่อยให้ คือมันมันมันชวนสงสัยอะอว่าถ้าคุณบริษัทใจบูสุดใจจริงเนี่ยค,คำแนะนําที่สองของพี่นะนอกจากลองตั้งที่หนึ่งก่อนค,คาแนะนําที่สองของพี่ว่าถ้ารัฐบาลบริสุทธิ์ใจจริงรัฐบาลควรจะใช้เวลาอีกนิดหนึ่งสิงคโปร์ใช้10ปีอ่ะอันนี้ใช้อีกสักปีหนึ่งแล้วกันนะตีแผ่หมดเลย ว่าคุณจะทำอะไรอย่างไรกับ Complex อนะเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะ จะป้องกันความเสียหายต่อสังคมยังไงคุณจะทํายังไงกับพนันออนไลน์จะป้องกันความเสียหายยังไงได้รายได้อย่างนั้นเข้ามารัฐแล้วรายได้ของรัฐจะเอาไปทําอะไรรวมทั้งจะป้องกันไม่ให้คนไทยเนี่ยถูกมอมเมาด้วยอบบยามุกแบบนี้เนี่ยอย่างไร,รนะแล้วไปประชาพิจารณ์ประชาพิจารณ์ให้ประชาชนช่วยตัดสินและประชาพิจารณ์ไม่ต้องไปทำอะไร2 0 0 0 3 0 0 0ล้าน,นประชาพิจารณ์แบบนี้เนี่ย ทำทางออนไลน์ KYC นะมีบัตรประชาชนแล้วก็ประชาพิจารณ์ทางออนไลน์ทั้งประเทศหรือว่าะเฉพาะในพื้นที่นั้นๆต้องทั้งประเทศเพราะคุณอยู่ตรงไหนก็ได้คุณก็เล่นผ่านมือถือได้คถูกไหมเพราะว่าเขาจะเอาไปด้วยกันทั้งคาสิโนทั้งไอเ็นต์เทนเมนคอมเพล็กซ์ซ่อนคาสิโนบวกด้วยพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเขาจะเอาไปด้วยกัน นั้นอยู่ตรงไหนคุณก็กระทบหมดครนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่เรียกร้องว่าถ้ารัฐบาลจริงใจจริงๆเอาทุกอย่างมาแผ่ไม่ใช่บอกว่าทุกอย่างเดี๋ยวไปรอฟังซุปเปอร์บอร์ดเมื่อสภาอนุม,มัติกฎหมายแล้วเท่ากับตีเช็คเปล่าให้ซุปเปอร์บอร์ดแล้วคนไทยก็ตาปิดๆทำอะไรไม่ได้ต้องทนอยู่กับสภาพสังคมฟอนเฟสเนี่ยสาปีบวกสิ 10, บวกสิ 10, บวกไปเรื่อยๆ ประเทศไทยวันนี้เนี่ยแน่นอนถ้าทำได้อย่างสิงคโปร์เราสนับสนุนแต่พี่การันตีเลยไม่มีทางเพราะเรายังเป็นประเทศที่ทุจริตคอร์รัปชันเราทุจริตคอร์รัปชันลำลำดับ108แปดจากการจัดขององค์กรโปร่งใสานานาชาติเนี่ยนะสอบตกคะแนนได้แค่30กว่าเปอร์เซ็นต์แต่สิงคโปร์เนี่ยเขารลำดับ5ของโลกได้คะแนน80กว่าเปอร์เซ็นต นะดังนั้นหัวใจมันคือเรื่องคอรับชันครับนั้นคุณจะมีทั้งเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเ็กที่ซ่อนบ่อนและคุณยังจะให้ออนไลน์ถูกกฎหมายอีกไม่มีทางหรอกที่คุณจะบังคับใช้กฎหมายแบบสิงคโปร์ได้ครับประเทศไทยจะอนาคตจะไม่ใช่สิงคโปร์ไม่ใช่มาริดาแซนเบย์แต่มันจะกลายเป็นปลอยเป็ดมันจะกลายเป็นเมวดี คือเป็นแหล่งที่เ,เป็นอาชญาการมข้ามชาติมาใช้เป็นฐานมีทั้งเรื่องการฟอกเงินซึ่งฟอกเงินนี่สำคัญมากตอนนี้ทุนต่างๆซุนเทาต่างๆก็หาที่ฟอกเงินเพราะเราเปิดบ่อนฟอกเงินสบายนักการเมืองมาฟอกเงินสบายนะอยากจะได้กันมากเนี่ยเพราะอยากจะฟอกเงินหรือเปล่านะต้องตั้งคำถามรเราจะเป็นแหล่งพนันออนไลน์เราจะเป็นแหล่ง คอร e เซ็นเตอร์แหล่งค้ามนุษย์<ม>นะอันนี้เราอยากจะให้ประเทศไทยเป็นแบบนั้นเหรอม,มันไม่มีทางที่เป็นแบบสิงคโปร์หรอกรถ้าคุณบริบสุทธดใจจริงเอามาตีแผ่ทั้งหมดว่าจะทำอะไรป้องกันยังไงอะไรยังไงทั้งหมดเลยทำแบบโปร่งใสแบบที่สิงคโปร์เขาทำสิงคโปร์ศึกษา10ปี